สวัสดีค่ะทุกคนหายไปหลายอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนคิดถึงค่ะวันนี้เลยมีเมนูมานำเสนอในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ทุกคนเป็นกับแกล้มได้ไปดูกันเลยค่ะ
น้ำลายหนู
<laughs> หนูนาแท้ๆเลยค่ะ ตัวโตๆลืมถ่ายเลยนะพ่อเนาะโหเนื้อแบบแดงมากอะได้2ตัวนะจ๊ะแกงหนูอะจ้าพ่อมีตัวเล็กในตู้เย็นอีกตัวหนึ่ง สับให้ละเอียดนะคะ เราไม่ได้เอากระดูกออกนะคะ เราสับทั้งกระดูกเลยค่ะ ฉะนั้นต้องสับให้ละเอียดค่ะ อันนี้เป็นตับหนูนะคะ เราจะไม่สับนะ เวลากินจะได้ตับจะได้เป็นชิ้นๆ แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ดองด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ สับหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเรามีกระดูกด้วยนะคะ เวลากินเราจะได้ ไม่ติดกระดูกนะทุกคนเนาะนี่ละเอียดน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อแดงเนื้อสดมาก หนูเราเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะคะ หนูดักเองนะคะ จากในนาเลยค่ะ สดๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการแกงกันนะคะ ไปกันเลย ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็มาลวนหนูก่อนนะ ลวนให้เขาสุกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ทำการแกงต่อค่ะ ลวนเราการลวนเนื้อหนูนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการดับคาวหนูไปในตัวด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว ระหว่างนี้ก็รอก่อนนะลวนหนูเสร็จก่อนแล้วเราจะเริ่มแกงกันค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะลวนให้เนื้อหนูเขาสุกนะคะ ทุกคน น่าทานมากขนาดยังไม่ได้แกงนะเนี่ย ทุกคนคะไม่ทันแล้ว ตอนนี้ คุณตาได้เริ่มแกงแล้วทุกคนผัดพริกแกงให้เหลืองนะ แล้วก็เอาหมูไม่ใช่หมูสิหนูที่เราลวนไว้นะ ผัดกับพริกแกงนะคะทุกคนให้เข้ากันนะ พอที่ถ่ายตอนที่ คั่วพริกแกงไม่ทันนะคะ มาถ่ายทีนึงคุณตาเขาก็ผัดไปแล้วค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร พริกแกงก็เป็นพริกแกงที่เราตำเองนะคะ หอมกระเทียมนะ หอมกระเทียมผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็ ตัดด้วยปลาร้านะคะ แล้วก็พริกแห้ง เผ็ดตามใส่ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆ ใครชอบเผ็ดนะคะ ใครทานเผ็ดไม่ได้ก็ใส่พริกน้อยๆ แล้วก็นำหน่อไม้ดองนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาตัดด้วยผงปรุงรสนิดนึง หลังจากที่เมื่อกี้เราปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันนะ ใส่ตามความชอบนะคะ ทุกคนน้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็หั่นพริกสดใส่นะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นนะ แล้วก็ใบแกงเนื้อนะคะ หรือก็กะเพรา หรือว่าเรียกว่ากะเพราควายค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะทุกคน น่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะไปทานกันแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ